อ่ะ จากกระแสวันนั้นเป็นไวรัล ที่ออกงานคู่ล่าสุดเป็นไงคะกลับไป
อ๋อ
feedback จากทางบ้าน
ก็ <laughs> ก็ดีดีใจอยู่แล้วครับก็อย่างอย่างที่ทุกครั้งพูดเลยคือไม่ว่าไม่คือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้กันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคนเขายินดีกับเรามันก็เป็นแบบผลบวกที่เราชื่นใจอยู่แล้วครับ
อืมคนทางบ้านเขินตามกันไปเต็มโซเชียลเลย
ครับ ครับก็ชงมาอย่างนั้นเราก็ซดครับผม
เออแบบพอเสร็จงานแล้วได้คุยกับพี่แอฟยังไงบ้างไหมคะแบบ ไม่ว่าไง
เออจริงก็ยังทำตัวปกติครับไม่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 ได้มีอะไรหวือหวาอะไรครับผมก็ก็ยังทำตัวปกติทุกอย่างครับ
อย่างไรคนว่าวันนั้นที่เราสัมภาษณ์คู่กันหลักกล้องเป็นอย่างนั้นมาเวลาคุยกันหรือว่า
เวลาอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเออ
เอ่อ ค่อนข้างปกตินะครับคือโอเคคือคงไม่ได้แบบ พูดหืมประจานจังก้าแบบนั้นเพราะเวลาอยู่กันสองคนอะเนาะก็จะแปลกๆแต่ว่าก็ก็จะแบบ
หวาน
ไม่ไม่ได้เราก็พูดให้เหมือนชื่นใจกันและกันตลอดตลอดอยู่แล้วครับ
ไม่มีคนชงเนี่ยหรอ
ไม่มีคนชงใช่ใช่ใช่ไม่มาอยู่ด้วยกันก็ <laughs> จะได้มีคนชง
เอา เอา
เดี๋ยวพี่กลัวพี่แอฟเบรก
กลัวโดนช็อต
อ่าจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่มีทุกคนคอยชงอ่ะผมว่าพี่เขาถ้าอยู่ด้วยกันสองคนก็พี่ก็อาจจะมีเบรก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 
เออ
เออเออ
บ้างใช่
เออทำไมเวลาเราจะพูดอะไรหวานหวาน
ระหว่างระหว่างเขาเบรกเวลาเขาเบรกกับเขาดุมันต่างกันไหม นนนจับจำเสียงออกไหม
อ๋อก็ ต่างกันอยู่ <laughs> ก็ต่างกันอยู่ครับก็เวลาดุก็จะก็จะสัมผัสได้เลยว่าเขาไม่พอใจอะไรสักอย่างแต่ว่าถ้าเบรกเบรกเนี้ยเหมือนบางทีเขาก็
เออ
อาจจะดีใจนะแต่ว่าเบรกเบรกแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่จะโดนเบรกเรื่องอะไรเนาะ
อะไรนะฮะ
ส่วนใหญ่จะโดนเบรกเรื่องอะไร
ก็อะไรแบบนั้นแหละฮะหมายถึงว่าคือคือพี่เขาจะเป็นคนเขินง่ายอ่ะที่เขินง่ายแต่แต่จะแต่จะไม่ค่อยแสดงออกเยอะนะ
อืมอืมอืมนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเบรกแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะฮะใช่ใช่
อืมอืมแสดงว่าเราสามารถแยกสีหน้าพี่เขาออกได้ไหมว่าอันนี้เบรกอันนี้
แล้วเราหยอด อารมณ์ไหน
shot feel อันนี้ดุหรืออันนี้เขิน
<laughs> คือ คือคือเอาตรงๆพี่เขาเป็นคนคุมอารมณ์หน้าเก่งมาก
อ่าใช่ใช่
ผมผมจะสัมผัสกับน้ำเสียงมากกว่าครับผมใช่ใช่ใช่ถ้าน้ำเสียงผมพอพอแยกได้แต่ถ้าหน้าอย่างเงี้ยผมแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่
โอ้ เออ
ใช่ครับ
อย่างนี้มีปรึกษาคุณปีไหมเพราะคุณปีเขา ได้ยินน้ำเสียงไหนรูปแบบมาแล้ว
อ๋อ ไม่ไม่ ไม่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 ได้มีโอกาสปรึกษาน้องปีครับเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเอ่อ เรายังไม่ค่อยกล้าแล้วกันเรายังไม่ค่อยกล้าคุยเรื่องแนวนี้กับน้องปีเท่าไหร่
เออเออ เออ
อืม
ขนาดไม่กล้าคุยแล้วคุณปียังส่งไลน์เหมือนรายงานเราตลอดเลยนะ
คือเอาจริงๆคือน้องปีเขาเป็นเด็กน่ารักมากๆครับคือถ้าเกิดทุกคนได้เคยได้เจอน้องปีก็ก็ก็จะน่าจะพอรู้อยู่ว่าน้องปีเขาเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีเข้ากับทุกคนได้อะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่เนี่ยน้องปีเขาหาเก่งมากครับผม
เหมือนพี่แอฟเคยบอกว่าตอนเวลาตอนที่ไปเขาไปอเมริกากันแล้วเหมือน
ไลน์เนี่ย
เขาใช้ไลน์เดียวกันกับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราแยกออกใช่ไหมว่าอันไหนพี่แอฟพิมพ์อันไหนน้องปีพิมพ์
อ่าใช่ใช่ใช่ ออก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 แต่ก็อาจจะแบบก็ต้อง make sure นิดนึงว่าอ๋ออันนี้น้องน้องปีพิมพ์ใช่ไหม
เออ
ผมจะได้แบบส่งอะไรจะได้ระวังไม่ใช่แบบ
อ๋อ
ป้าบไปแล้วน้องปีเดี๋ยวงงนะฮะ
เออ เคยลั่นไหมเคยลั่นไหม
อ๋อ
ไม่เคยไม่เคยยังไม่เคย
อ๋อคือเขาไม่ได้พิมพ์บอกว่าสมมติเราพิมพ์เสร็จแล้วก็คือ
ผมเช็ค
bye น้องปีไม่ใช่
เออ
ไม่ไม่ไม่มีฮะก็
เออ
ป้าบมาเลยแล้วก็เราก็ต้องคือคือก็คือรู้อะครับคือคือถ้าเกิดคือถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นพี่เขาก็จะแบบนี่เขา
จับทางได้เลย อ่าอ่า
เอ่อถ้อยคำจะไพเราะ
เอ่
ครับแต่
อ่ะ
อ
ถ้าเป็นน้องปีก็จะข้อความเราเราดูอ่ะมันเป็นข้อความแบบสไตล์
เอ่อ
อืมอืมแต่น้องปีเขาค่อนข้างที่จะไว้ใจเพราะพี่แอฟบอกว่าเขารายงานหมายถึงว่าเล่าให้เราฟังเกือบ
เด็กๆฮะใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ครับผม
ในแต่ละวันที่เจอมา
จนบางที จนบางทีต้องเบรกบ้างไว้ไม่ต้องเล่าหมดเลย
<laughs> ก็ก็มีบ้างคือคงไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าผมผมรู้สึกว่าน้องปีเขาก็รู้รู้จักกาลเทศะครับผมไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดพูดไปซะโอ้โหหมดเลยครับผม
อืม
แล้วเรามีแบบว่าบอกพี่ปีช่วยถ้ามีอะไรแอบบอกเรากันสองคนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
โอ้ไม่กล้าพูดหรอกครับเดี๋ยวคุณแม่จับได้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปทั้งคู่
<laughs> เดี๋ยวจะไปทั้งคู่
เออแสดงว่าเราคุยอะไรกันน้องปีก็ได้เห็นหมดว่าเราคุยอะไรกับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เอ่อผมว่าคือ คือคงไม่ได้เห็นหมดแต่แต่คิดว่าพี่เขาก็คงไม่ได้ปิดบังอะไร
อืมพี่นนท์ดีใจไหมด้วยความที่มันไม่ต้องเป็นความลับหมดแบบว่า
อ๋อดีใจอยู่แล้วผมว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือน้องปีเขาสำคัญที่สุดสำหรับพี่แอฟอยู่แล้วแล้วแล้วผมรู้สึกว่าการที่การที่เรา
อืม อืมอืม
เอ่อเข้ากับน้องเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วครับสำหรับเราจะการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับ กับกับผู้หญิงคนนี้
อืมอืมอืม
อย่างล่าสุดก็ไปเป็นผู้ปกครองจนคนก็ชมว่าเป็นผู้ปกครองที่หล่อมาก
โอ้อย่าใช้คำว่าผู้ปกครองเลย
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรทำไม
เออวันนั้นพี่แอฟไม่
คือคือจริงๆอ่ะช่วงช่วงช่วงเช้าตอนแรกผมก็ผมก็มีมีธุระของผมเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับพี่เขาบอกว่าเออเนี่ยพอดีเขาพี่เขาติดงานถ่ายโฆษณาแล้วเหมือนกับ เออน้องปีอาจจะแบบลืมลืมบอกอะไรอย่างงี้มั้งผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันทำให้แบบอาจจะอาจจะทำให้
ไม่ได้จัดตารางไว้
เออไม่ได้จัดตารางใช่ใช่ใช่ครับมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออได้สิงั้นเดี๋ยวพี่บอกที่มาก่อนก็ได้ครับเพราะผมไม่เคยไปมาก่อนเนาะเออก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวลามาก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดธุระผมเสร็จทันเนี่ยผมก็เดี๋ยวผม
ถูกเราหู
ไปไปไปดูไปดูน้องปีเพราะผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเป็นแบบคือทุกอาทิตย์ของสถาบัน
อืม อืม
เอ่อเนี้ยอากิเนาะคือเหมือนกับว่าจะมีให้
ก็มี จัดการ
ทดสอบเทสอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆระไดอันนั้นแล้ววันนั้นเหมือนเหมือนกับเป็นเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยแล้วเขาแล้วเขาดีไซน์ชุดเองหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าน่าไปดูน่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอย่างพอพี่แอฟไหว้วานให้เราไปเขามีฝากฝังอะไรไหมหรือว่านนท์ต้องเตรียมตัวเอง
ไม่มี ฝากฝังไม่มีฝากฝังคือคือ
แค่แจ้งเวลาอย่างเดียว
คือใช่ใช่คือพี่เขาก็บอกชัดเจนว่าจริงๆอ่ะงานมันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรหรอกคือมันเหมือนกับเด็กๆมาเดินแบบให้ให้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าน่าสนุกดีครับ
อืมจริงๆมันเหมือนตอนที่เป็นผู้ปกครองให้น้องมาเคยไปเป็นผู้ปกครองให้น้องเรามา
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยที่ที่ไปที่ไปที่ไปดูอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้วตอนแรกน้องปีเขารู้ไหมว่าเราเราจะไปแทนคุณแม่หรือว่าเขาไปเห็นเราที่งานเลย
รู้ครับผมเหมือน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 ที่พี่เขาก็จะบอกบอกบอกน้องปีก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์ไปดูนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มันไม่ฮือฮาหรอลูก ฮือฮามะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไง
ก็ ก็ไม่นะผมว่าเออผมว่าเขาก็
ปกครองใด
ผมว่าทุกคนก็จะ
โฟกัส
โฟกัสลูกลูกของตัวเองครับผมอืม
อืม
รู้สึกยังไงพี่นนท์เขายกให้เป็นแฟนดีเด่นเหมือนกันเลย
อ๋อ ก็ดีดีใจอยู่แล้วครับคือจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรที่มันแบบดีเด่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ ก็ก็ก็ดีใจอยู่แล้วที่มันเป็นคำชม
อืมแต่คนเรามองว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับผมก็
อ่า
ได้ได้ตามที่ทุกคนพูดได้เลยครับ
อย่างอย่างพอน้องเดินแบบเราต้องมี cheer up หรือว่าต้องให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ๋อแน่นอนครับก็ก็เหมือนกับถ่ายวิดีโอน้องเขาตบมือแบบเยี่ยมเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ก็ก็เก่งจริงๆคือเขาคือน้องปีเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจมากเนาะเวลาเดินแบบอย่างเงี้ยก็ยิ้มแย้มแบบมีสะบัด
เออ อืม
ผมสะบัดอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักน่ารัก
อ่า
ได้ไปทำหน้าที่แทนพี่แอฟบ่อยนะอย่างสมมติพี่แอฟอาจจะติดธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้ไป
อ๋อจริงๆนี่นี่นี่ครั้งแรกเลยครับนี่นี่ครั้งแรกเลยที่มีโอกาสครับผมเพราะว่าจริงคือผมอะก็บอกพี่เขาเสมอว่าสมมุติถ้าน้องปีเขาแข่งกีฬา
เหมือนไปรับที่โรงเรียนบ้าง อืม
ถ้าผมไปได้ผมอยากไปนะผมอยากไปดู
อ่า อ่า
แต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมีความเกรงใจเราว่าแบบไม่ไม่ได้อยากรบกวนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ส่วนตัวผมอะโอเคถ้าเราว่างอะไรไม่ถ้าเราไม่ติดงานเราเราเราอยากไปดูอยู่แล้ว
อืมอืมอืม อืม ซึ่งใน part ของน้องปีเขาเล่นละร้อยกิจกรรมมากเลยนะดนตรีก็เล่นกีฬาก็ไปทุกอย่างก็ทำ
ใช่ใช่ใช่ครับผมโอ้เป็นเด็กมีพรสวรรค์มากครับ
อืม อืมรู้สึกไงว่าเราได้แบ่งเบาภาระตรงนี้พี่แอฟเพราะว่าบางกีฬาบางแดดร้อนพี่แอฟก็อาจจะรู้สึกว่าไปได้แต่ฉันก็เออ
โอ้ โอ้ผมอยากใช้คำว่าแบ่งเบาภาระเลยครับผมผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่เราเราไปทำแล้วเราก็ enjoy ด้วยมันไม่ใช่ว่าแบบเราไปอ่าครับผม
อืมอืม ก็คือไปสนุกสนุกกันเลย
ใช่ใช่
อย่างล่าสุดไปดูละครเวที
อะไรนะอ๋อละครเวทีครับอ่านั่นน่ะพี่พี่เขาชวนไปแล้วผมก็พอเห็นเป็นแบบ
ที่น้องเล่น
น้องปีเนาะแล้วก็เด็กเด็กเด็กตัวเล็กๆแค่เนี้ยรุ่นใหม่แล้วไปโชว์กันผมก็อยากไปแล้วยิ่งด้วยความเป็นโครงการของเอ่อพี่บอยคุณปริมแล้วด้วยเนี่ยมันก็เลยรู้เลยว่าเป็นโชว์ที่มีคุณภาพแน่นอนแล้วก็อยากไปเห็นเลย
อืม
ใช่
อย่างนี้พอได้ออกงานกับน้องปีแล้วมีคนอย่างอ่ะพี่ถามเหมือนกันอีเวนต์เขามีติดต่อเข้ามาไหมนะถ้าต้องออกคู่กันนะ
อ๋อคู่กับใครครับ
ปีใหม่และนนกุล
น้องปีเออ
อ๋อต้องถาม
เหมือนทำกิจกรรมแบบเออทำ
ต้องถามคุณ
คุณแม่
คุณแอฟทักษอรก่อน
คือคุณแอฟไปยืนข้างเวทีก็คือแบบ
<laughs> คือคือคือส่วนตัวมันก็คงไม่ได้เรียกว่าติดหรอกครับมันแต่มันคงเป็นเรื่องของแบบจังหวะโอกาส
อ่าอ่า เออเออ
มากกว่าแล้วก็ดูดูว่าเออมันเป็นงานรูปแบบไหนครับผม
เออเออถ้าเป็นงานแบบกิจกรรมบนเวทีวาดรูปแสดงความสามารถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคผมว่าไม่ไม่ไม่ได้ติดอะไรครับ
อืมซึ่งเราจะเห็นภาพคุณคุณคุณแอฟยืนข้างๆเวทีเป็นผู้จัดการคุณปี
เป็นผู้จัดการคุณปี
ครับผมก็ขึ้นมาด้วยกันดีกว่าครับผมเออมันจะได้แบบ
อ๋อสามคน
ใช่ happy happy ครับผม
อืม
อ่ะสิ้นปีนี้เหลือประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยผลงานเราเหลืออะไรมั่ง
แต่
โอ้ยเร็วมากเลย จะหมดอีกปีแล้วเนาะ
เออแต่งานเราก็แน่นทุกปีอยู่นะ
ครับผมเออจริงๆตอนนี้ผม มียังไม่แน่ใจยังไม่ได้ confirm ครับแต่ว่าถ้า confirm ก็จะเป็นภาพยนตร์สองอีกอีกสองเรื่องที่ที่อาจจะถ่ายคาบเกี่ยวกันแต่แต่ยังไม่ confirm นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังยังไม่ขอรับรับรับประกันอะไรครับผม
นนท์เป็นคนงานแน่นมากเลยเนอะ
นั่นน่ะสิ
เออ
<laughs> ขอบคุณครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับแต่ก็มัน เออเราเรา enjoy เรา enjoy มากๆครับกับการทำงานเราก็เลยยังแบบ ยังยังไฟแรงอยู่
อืมพอมันทำได้แหละมันทำทุกๆบทบาทมาแล้วมันมีอะไรที่อยากทำอีกไหมอ่ะ
เออจริงๆถ้าเป็นบทบาททางเบื้องหน้ามันก็จะเป็นพวกบทแบบแอคชั่นจัดๆอะไรเงี้ยที่ผมรู้สึกว่าอยากอยากทำแต่ถ้าเป็นเบื้องหลังก็ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองเขียนบทลองอยากลองกำกับอะไรเงี้ยครับแต่มันก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้มั้ง
อืม
แต่ก็พยายามหาโอกาสอยู่ครับ
อืม งานเยอะขนาดนี้เรามีมูไหม
อะไรนะฮะ
มีมีไปมูเต
มู
ไม่มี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 ผมผมผมเป็นคริสต์ด้วยแหละมัน
ลู
เอ้าเหรอ
ก็เลยใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ถนัดสายนะ
ใช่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 คือคือด้วยด้วยความเป็นเอ่อคริสต์เนาะก็จะแบบเหลือพระเจ้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นความเชื่อ
อ่า แล้วปลายปีมีแผนวางแผนจะไปเที่ยวไหนกันไหม
เอ่อ
จองเนี่ย
มีมีมีแผนแผนแผนไว้ครับมีแผนแผนไว้แล้ว
ก็คือไปพี่แป๊บพี่แป๊บพี่แอฟน้อง
พี่แป๊บ
พี่แอฟน้องปี
ก็คือไปไปกันทั้งสามคน
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าตัวตัวผมเองหรือตัวพี่เขาเองก็เดี๋ยวต้องจัดตารางคิวกันให้ให้ดูดีๆอีกทีหนึง
เพราะเหมือนตอนที่เมกาพี่แอฟบอกว่านนกุลติดงานบอกมันคาบเกี่ยวกัน
จองไม่ทัน
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างปีที่แล้วก็ไม่ทันเพราะว่าเราต้องไปกับครอบครัวเรา
หลายคน
ใช่
พี่แอฟก็ต้องไปอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับใช่
เพราะคนก็
ก็เลยต้องมา match กันหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนคนก็อยากเห็นแบบภาพไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ได้คิดว่าคิดว่าเป็นไปได้อย่างสูง
เออ
ผมก็หวังว่า
เออตอนนี้เราเคลียร์คิวรอแล้ว
ครับผม ก็ก็ก็มีแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับพี่เขาอีกที
เออ โอเค รอดูภาพค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ เกิดนิดนึง ขอบคุณ ขอบคุณ